สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดียจะพามาพบกับการคูณนะคะ โดยใช้เจ้าตัว stamp game เนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นของเล่นของ montessories นะคะ เขามีเอาไว้ใช้เพื่อให้เข้าใจหลักในการคูณมากยิ่งขึ้นค่ะ อาทิเช่นเราเคยเจอ3คูณ2ใช่ไหมเอ่ย เท่ากับเท่าไหร่วะ เวลาเราเห็นโจทย์แบบนี้ค่ะเนี่ยเขาก็จะคือหมายความว่า3หน่วย1นะคะ2 3หน่วยเห็นไหมคะซ้ำกันกี่ครั้งเอ่ยซ้ำกัน2ครั้งนี่3หน่วย1ครั้งละ เราก็มาดู3หน่วย โอเค ซ้ำกัน2ครั้งนี่คือซ้ำกันครั้งที่1นี่คือซ้ำกันครั้งที่2เห็นไหมคะแล้วก็มานับเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4 5 6เห็นไหมคะมันก็จะเท่ากับ6นั่นเอง โอเค แล้วถ้าเกิดเราเพิ่ม2ไปข้างหน้าล่ะตอนนี้กลายเป็น23คูณ2แล้วใช่ไหมคะโอเคเราก็มาดู วิธีการใช้เจ้าตัว stamp game อะค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ3คูณ2ก็คือหลักหน่วยของเราเนี่ยก็คือ3หน่วย2ครั้งเห็นไหมคะแล้วเรามาดูที่หลัก10กันดีกว่าค่ะเจ้าตัวหลัก10ล่ะหมายความว่ายังไงบ้างตัวนี้ก็จะหมายความว่า20คูณกันกี่ครั้งเอ่ยซ้ำกัน2ครั้ง20ก็คือ เห็นไหมคะตัวนี้คือ20เห็นไหม10กับ10เนี่ยเท่ากับ20ซ้ำกันกี่ครั้งเอ่ย ซ้ำกัน2ครั้ง เห็นไหมคะ นี่ซ้ำกันครั้งที่1ซ้ำกันครั้งที่2ทีนี้เวลาเราทำเห็นไหมคะตัวนี้หลักหน่วยก็จะเป็น1 2 3 4 5 6ใส่6ได้เลยหลัก10ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4ก็เป็นเท่าไหร่40เห็นไหมคะวิธีการเหมือนกับที่เราเคยเรียนคูณกันมาเลยแต่ก่อนเราก็จะคูณอ้าวเอาตัวนี้คูณข้างบนนะ3คูณ2ได้6เอาหลักหน่วยคูณหลัก10แบบนี้ก็จะเป็น2คูณ4เห็นไหมคะคำตอบมันก็จะเข้ากันนะคะแถมทำให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะถ้าเกิดว่าเราใช้เจ้าตัว stamp game ของ montessories นะคะมาดูอันต่อไปเลย ข้อต่อไปแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นการคูณที่ ตัวเลขที่มันยากขึ้นล่ะ โอเค มาค่ะ ปุ๊บขอใส่กลับเข้าไปก่อนนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่ามันมีโจทย์ที่ว่า135โทษนะคะเล็กไปหน่อย 135นะคะคูณ2ได้เท่าไหร่ล่ะเรามาดูกันค่ะว่าวิธีการทำคืออะไรเหมือนเดิมค่ะหลักหน่วยก็คือมันจะกลายเป็น5มาคูณซ้ำกันกี่ครั้ง2ครั้งเราก็ทำ1 2หยิบมาเยอะๆก่อนนะคะ1 2 3 4 5ซ้ำกันครั้งที่1 1 2 3 4 5ซ้ำกันครั้งที่2ค่ะ โอเคไปต่อที่หลักต่อไป เนี่ยเราทำที่หลักหน่วยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูที่หลัก10หลัก10ของเราคืออะไร30 30ซ้ำกันกี่ที30ซ้ำกัน2ครั้ง นี่คือ1 10 2 10 30เห็นไหมคะซ้ำกัน1ครั้ง ทีนี้ตามโจทย์เนี่ยมันซ้ำกันกี่ครั้งเอ่ยซ้ำกัน2ครั้งนะคะ นี่ ก็คือ30ซ้ำกัน2ครั้งแล้ว ได้ละ หลักหน่วยเอ้ยโทษทีค่ะหลัก10เราก็มาดูหลักร้อยหลักร้อยก็คืออะไร100ซ้ำกันกี่ครั้งซ้ำกัน2ครั้ง ก็คือ100ซ้ำกัน2ครั้ง101ครั้ง101ครั้งเห็นไหมคะทีนี้เราก็มานับแล้วก็มาใส่ที่หน่วยนับค่ะหลักหน่วยก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค10ตัวนี้เท่ากับ10ใช่ไหมคะพี่เด็กเก็บออกไปเลยแล้วเอา10ตัวนี้ใส่แทน โอเค เห็นไหมคะว่าหลักหน่วยเหลือเท่าไหร่ไม่มีใส่0อ่ะแล้วเราก็มาเริ่มนับหลัก10ต่อนับหลัก10ต่อโอเค1 2 3 4 5 6 7โอเคแสดงว่าได้70หลักหน่วยเป็น7แล้วก็หลักร้อยเป็น1 2ก็เป็น200เห็นไหมคะคำตอบก็คือ270ทีนี้เรามาดูวิธีการคูณที่ปกติเราเรียนคูณกันดีกว่าเวลาเราเรียนคูณกันเนาะ นี่5คูณ2ก็เท่ากับ10ใส่0ทด1 3คูณ2เท่ากับ6 6แล้วก็ทด1ก็กลายเป็น7 2ตัวนี้เท่ากับ270เห็นไหมคะ คำตอบเหมือนกันกับที่ใช้เจ้าตัว สแตมป์เลย โอเคค่ะมาดูโจทย์ข้อต่อไป ทีนี้ถ้าเกิดว่า เป็น หลัก ร้อยก็คือ135คูณกับ23ล่ะโอเค มา ดู เหมือนเดิมนะคะก็คือดูที่ตัวนี้ทีนี้เวลาเราถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่หลักหน่วยละมันเป็นหลักตัวที่คูณเป็นหลัก10แล้วใช่ไหมคะเวลาเราดูตัวทั้งหมดเลยก็คือ135เนี่ยเอามาคูณกับ3โอเค เราก็เอามาดูตัวนี้ก่อน เราก็มาทำก่อน100 100โทษทีค่ะ130แล้วก็5โอเค นี่นะคะ100แล้วก็35กี่ครั้งเอ่ย3ครั้งเอาทำเหมือนเดิม100เดี๋ยวขอเอาตัวนี้จิ๊บตรงนี้ไว้ก่อนวบลงมาหน่อยนะคะ135โอเค โอเค โอเค135ครั้งที่1 135ครั้งที่2แล้วก็135ครั้งที่3โอเคค่ะ เห็นไหมคะ โอเค นี่คือ135ครั้งที่1 135ครั้งที่2แล้วก็135ครั้งที่3นะคะทีนี้เรามาดูตัวต่อไปทีนี้มันจะเป็น135คูณหลัก10บ้างวิธีการทำก็คือเราเอา135เนี่ยนะคะคูณกับ10ก่อน ก็จะกลายเป็น135 10ครั้งก็คือเติม0เข้าไปด้านหลังได้เลยเห็นไหมก็จะกลายเป็น 1,350 ทีนี้ 1,350 เนี่ยมันกี่ครั้งเอ่ย มันต้องกี่ครั้ง2ครั้งใช่ไหมเราก็เอา 1,300นี่เราออกกันนะคะ 1,300 โอเค เดี๋ยวนี้ใส่ก่อน 1,300 แล้วก็เอา50เอา10ใส่5ครั้ง1 2 3 4 5โอเคนี่คือ 1,350 กี่ครั้งเอ่ย 1,350 1 ครั้งแต่ว่าหลัก10มันกี่ครั้งเอ่ย2ครั้งเห็นไหมคะเลข2งั้นเราก็ ใส่ประจำตำแหน่งมันไว้หน่อย โอเค เราทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ 1,300 แล้วก็ตัวนี้50 10แล้วก็10แล้วก็10โอเค 1,350 ครั้งที่1 1,350 ครั้งที่2เห็นไหมคะ โอเคเห็นไหมอ้าวจบละถูกไหมทีนี้ก็ถึงตาที่เราต้องมานับบ้างละเราก็มานับกันแล้วก็นับหลักหน่วยก่อนโอเค ขอเดี๋ยวลบ ไม่ต้องก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวนับหลักหน่วยก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10แล้วยังไงเอาออกเลย10เอาออกแล้วก็เอา10ใส่ตัวนี้ไปแทน1อันเราก็นับหลักหน่วยต่อค่ะ1 2 3 4 5โอเคหลักหน่วยเป็น5เราใส่5ได้เลย นะคะอ่ะทิ้งไว้อย่างนี้ทีนี้ต่อมาเรานับหลัก10บ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค10นี้ทำยังไง10นี้เอาออกเลย นะคะแล้วก็10คูณ10ก็เท่ากับ100เอา100มาใส่แทนนะคะนับต่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลัก10เอาออกไปเลย10คูณ10ครั้งก็จะเท่ากับ100ก็คือเอา100มาใส่แทนแล้วเราก็เริ่มนับหลักร้อย อ่ะโทษทีค่ะเรามาดูหลัก10ก่อนหลัก10มีไหมไม่มีเลยหลัก10ใส่อะไรได้เลยหลัก10ใส่0รอเลยโอเคเรามาเริ่มนับหลักร้อยเห็นไหมคะนี่หลักหน่วยหลัก10ก็นับหลักต่อมาก็คือหลักร้อยนะคะหลักร้อยก็เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวแสดงว่านับได้10เอาออก 110 ครั้งก็จะเท่ากับ 1,000 ก็เอา 1,000 เข้ามาแทนเอา110 ครั้งออกแล้วก็เอา 1,000 เข้ามาแทนโอเคทีนี้เราเหลือหลักร้อยกี่อันวะหลักร้อยอยู่1ก็แสดงว่าใส่หลักร้อยไป1ค่ะ โอเคแล้วเราก็เริ่มนับหลักพันหลักพันก็จะเป็น1 2 3เราก็มาใส่3ที่หลักพันนี่ก็จะเป็นคำตอบค่ะเห็นไหมเอ่ยทีนี้เรามาดูกัน ถ้าเราคูณแบบที่เราคูณปกติ ที่เราคูณกันนะคะ มันจะเป็นยังไงวะ โอเคปุ๊บขอเยบตัวนี้ก่อนนะคะจะได้มีเนื้อที่หน่อยนี่เห็นไหม 3,100 แล้วก็5หน่วยนี่ 3,105 มาเรามาคูณแบบที่เราเคย คูณกันบ้าง5คูณ3ได้15ทด1 3คูณ3ได้9ใส่0ทด1 3คูณ1ได้3แล้วก็ทด1ก็เป็น4ทีนี้เราไปคูณที่หลัก10บ้าง5คูณ2ได้10แล้วก็ทด1นะคะ3คูณกับ2ได้6บวก1ก็เท่ากับ7 2คูณ1ก็เท่ากับ2ตัวนี้ก็มาบวกกัน5แล้วตรงนี้ก็จะเป็น0ตัวนี้เป็น11ตัวนี้เป็น ทด1แล้วก็เป็น3เห็นไหมคะว่าได้ 3,105 เท่ากันกับวิธีของการใช้สแตมป์เลย มา เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะแล้วก็ทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วย ขอลบก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรามาดู เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ โอเค ขอเช็ดอีกทีนึงก่อน โอเค มานะคะใส่นี้เข้าไปก่อน หน่วยนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะข้อต่อไปของเราเนี่ยอย่างจากที่เมื่อตะกี้นะคะเรา เป็น 135 คูณกับ 23 ไปแล้ว เรามาเอาดูมากขึ้นกว่าเดิมหน่อยดีกว่า 135 ล่ะ คูณกับ 123 บ้างล่ะ โอเค เห็นไหมคะ นี่คือหลักร้อยคูณกับหลักร้อยเลยหลักร้อยคูณกับหลักร้อยวิธีการทำต้องทำยังไงวะ เราก็มาดูเหมือนเดิมนะคะ ดูหลักหน่วยก่อน มันคือ 135 เจอกันคูณกัน 3 ครั้ง โอเค ขอขยับตัวนี้ออกมานิดนึงก่อนนะคะ โอเค ก็คือ 135 คูณกัน 3 ครั้ง โอเค มาเราเอา 135 โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็น 5 3 ครั้ง โอเค 1 นี่คือครั้งที่ 1 นะคะ นี่คือครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2 โอเค แล้วนี่ก็ 10 135 ครั้งที่ 1 โอเค ครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 ขอ 1 อีก 4 ตัว โอเค โอเค นะคะ ก็ชุบตัวนี้หน่อย โอเค โอเค นี่ค่ะ นี่คือ 135 ครั้งที่ 1 135 ครั้งที่ 2 และ 135 ครั้งที่ 3 นะคะ เรามาดูตัวต่อไปก็คือดูเป็นหลัก 10 บ้าง มันก็คือ 135 เนี่ย คูณ 10 ก็จะเท่ากับ 1,350 แต่ทีนี้เป็นกี่ครั้งเอ่ย เป็น 2 ครั้งใช่ไหม เราก็เอา 1,000 นะคะ 300 1,300 แล้วก็ 50 โอเค 1,350 1,350 นี่คือ 1 ครั้ง แต่ตรงนี้มันเป็นเท่าไหร่เอ่ย 2 ครั้งนะคะ โอเค โอเค2ครั้งนะคะโอเค แล้วก็3หลักร้อย แล้วก็หลักพันโอเค 1,350 1ครั้ง 1,350 ครั้งที่2นะคะตัวต่อไปก็จะเป็น135คูณกับ100ถูกไหมคะ135คูณกับ100ก็คือใส่0กี่ตัวเอ่ย2ตัว ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย 13,500 โอเค เราก็คือ 13,500 กี่ครั้งเอ่ยครั้งเดียวใช่ไหม 10,000 นี่ 10,000 เนาะ แล้วก็ 3,000 ฟุบขอใส่ตัวนี้ก่อน 3,000 13,000 แล้วก็500 500 500 โอเค โอเค 1 2 3 4แล้วก็5 1 2 3 4 5โอเคดูได้เลย 1,003 1โทษทีค่ะ 13,500 100 200 300 400 500โอเคครบแล้วมาทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการนับเหมือนเดิมนะคะเรานับหลักอะไรก่อนหลักหน่วยก่อน1 2 3 4 5 6 6 6เนาะ7 8 9 10โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ยังไงเอ่ยเอาออกไปเลยแล้วแทนด้วย10ฟุบขอแทนด้วย10นับหลักหน่วยต่อ1 2 3 4 5ใส่หลักหน่วยคือ5ค่ะนับต่อไปนับหลัก10ค่ะหลัก10ก็คือ1 2 3 1 2 3นะ1 2 3นะ4 5 6 7 8 9 10โอเค10ตัวนี้เอาออกไปเลย10ตัวนี้เอาออกไปแล้วแทนด้วย10 10ครั้งเท่ากับ100นับหลัก10ต่อค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค10ตัวนี้ เอาออกไปเลยแล้วเอา100มาแทน เห็นไหมคะหลัก10มีไหมเอ่ยหลัก10ไม่มีใส่อะไรไว้เลย ใส่ศูนย์ได้เลยนี่เป็นหลัก10เนาะตัวต่อไปเรามานับหลักอะไรหลักร้อยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคหลักร้อยเอาออกไปเลย แล้วแทนด้วย110ครั้งก็เท่ากับ 1,000 นับหลักร้อยต่อค่ะ1 2 3 4 5 6แสดงว่า จะกลายเป็น 600 เห็นไหมคะคือ 600 แล้วเราก็มานับหลักพันต่อค่ะ 1 2 3 4 5 6 หลักพันก็คือ 6 แล้วก็หลักหมื่นก็จะเป็น 10,000 คำตอบของ 135 คูณ120 135 คูณ 123 ก็จะเท่ากับ 16,605 ค่ะ โอเค โอเค เห็นไหมเอ่ย โอเคนะคะ ไปดู ทีนี้เราไปดูวิธีการคูณ แบบปกติบ้างดีกว่า สมมุติที่เราเคยคูณปกติดูซิว่าเราทำโทษค่ะ เจ้าตัวสแตมป์เนี่ย เกมเนี่ยถูกหรือเปล่า โทษนะคะ เราเอา 135 คูณกับ 123 วิธีการคูณก็คือ 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 ทดกับ 1 3 คูณ 3 ได้ 9 9 ก็ทดกับ 1 ก็เป็น 10 3 คูณ 1 ทดกับอีก 1 ก็เป็น 4 โอเค ขอลบตัวทดออกนะคะ เดี๋ยวจะเบลอดูตัวต่อไปหลัก 10 2 คูณ 5 ก็เป็น 10 ทด 1 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 ทดกับอีก 1 ก็เป็น 7 2 คูณกับ 1 ก็จะเป็น 2 มาดูที่หลักร้อย 1 คูณกับ 5 นะคะ 1 คูณกับ 5 ก็เท่ากับ 5 3 คูณกับ 1 ก็เท่ากับ 3 แล้วก็ 1 คูณกับ 1 ก็เท่ากับ 1 โอเค ทีนี้เราเอามาบวกกัน 5 ตัวนี้เป็น 0 7 บวก 5 เป็น 12 แล้วก็บวก 4 ก็เป็น 16 3 4 5 6 แล้วก็อันนี้ก็เป็น 1 โอเค อันนี้ก็เป็น 1 นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะกลายเป็นเท่ากับ 16,605 เท่ากันกับวิธีนี้เลย เห็นไหมคะว่าวิธีสแตมป์เนี่ยใช้เจ้า stamp game ของ montessories อะค่ะ กับวิธีการคูณเนี่ยค่ะคำตอบมันจะเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะทำให้เด็กเนี่ยค่ะ เข้าใจในการคูณมากยิ่งขึ้นด้วย โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครค่ะว่าน้องๆหรือว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เดียวด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ